สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง King Richard นะฮะเป็นหนึ่งเรื่องหนึ่งครับที่รับรางวัลนะครับจากเวทีออสการ์นะครับครั้งที่ 94 นะครับในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะฮะแล้วผู้ที่ได้ไปก็คือคุณวิลสมิธนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็เป็นออสการ์ครั้งแรกของคุณวิลสมิธเขาด้วยนะครับโดยเรื่องนี้เข้าชิงถึง 6 รางวัลเลยนะ แล้วก็ได้มา 1 รางวัลคือเป็น Best Actor นั่นเองนะฮะซึ่งนอกเหนือจากเหตุการณ์ในวันนี้นะฮะที่คนจะพรั่งพรูพูดถึงกระแสที่คุณวิลสมิธเนี่ยเดินขึ้นไปตบพิธีกรนะครับที่ล้อเลียนภรรยาเขานะครับวันนี้ผมจะขอพูดในมุมมองของตัวหนังหน่อยละกันนะครับว่าหนังเป็นยังไงบ้างนะฮะคือหนังเรื่องนี้นะครับสร้างมาจากเรื่องจริงนะครับของครอบครัววิลเลียมก็คือวีนัสวิลเลียมแล้วก็เซเรนาวิลเลียมนะครับที่เป็นนักเทนนิสที่มีชื่อเสียงมากๆนะแบบขนาดผมที่แบบเป็นแบบกระเทยที่แบบไม่ได้สนใจกีฬายังเคยได้ยินตั้งแต่เด็กแล้วคือได้ยินแบบชื่อเสียงมานานมากแบบไม่เข้าใจแต่ได้ยินชื่อไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าคืออะไรแต่ได้ยินชื่อนะฮะ คือแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เล่าผ่านในสายตาหรือมุมมองของสองพี่น้องครับเล่าผ่านสายตาของคุณพ่อนะครับคือคุณวิลเลียมริชาร์ดนั่นเองครับในเรื่องนี้คือใช้คำว่าคิงริชาร์ดนะฮะคือแบบเล่าผ่านสายตาของคุณพ่อนะครับที่เขาเนี่ยครับเลี้ยงลูกตั้งแต่เด็กๆเลยคือตั้งแต่เด็กๆอ่ะเขา มีความฝันมีความทะเยอทะยานที่สูงมากครับที่จะให้ลูกสาวเนี่ยเป็นนักเทนนิสยิ่งใหญ่เขาเลยฝึกลูกเขาเนี่ยอย่างโหดแบบฝึกบ่อยๆหนักๆเลยครับตั้งแต่ช่วงเด็กๆเลยนะครับฝึกทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยผลัดกันทั้งแบบพ่อแม่พากันไปฝึกอะไรเงี้ยที่ความจริงแล้วฐานะทางบ้านช่วงนั้นคือไม่ค่อยดีครับคือเหมือนกับผมจะผิดอ่ะเหมือนคุณวิลสมิธเหมือนก็ไม่ใช่คุณวิลสมิธเหมือนคุณวิลเลียมอะครับจะเป็นรปภนะครับส่วนภรรยาไม่แน่ใจในอาชีพนะฮะแต่ว่าในแบบชุมชนอะอยู่ในชุมชนที่ไม่ดีแล้วเขาก็ไม่ชอบมากเขาอยากจะถีบตัวเองตัวเนี้ยออกจากสังคมแย่ๆตรงนี้สักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง เรื่องนี้ความเจ๋งของมันอยู่ที่ผมรู้สึกถึงความทรงพลังบางอย่างที่ได้มันเป็นความทรงพลังที่มันดูมีความเรียวมันไม่ได้เป็นแบบ มันไม่ได้ดูเป็นความแบบดูเป็นแบบดูแบบช่างเป็นผู้ชายที่อุดมคติอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะมันเป็นผู้ชายคนหนึ่งอะครับที่เป็นแบบอยู่ในสังคมอะที่ เขาแบบมีความใฝ่ฝันอันสูงมากและเขาแบบ ไม่สนใจใครๆทั้งสิ้นนะครับ ที่แบบ คือเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกสาวเขา success ไปถึงเป้าหมายก็ได้มันเหมือนเป็นความแต่มันเหมือนเป็นความเสริมเขาเลยนะที่เขาจะได้แบบมีลูกที่แบบ ไปถึงจุดที่มันยิ่งใหญ่มากคือเป็นนักเทนนิสอันยิ่งใหญ่ อันดับต้นๆของโลกอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มันได้จากการแสดงของคุณวิลสมิธก็คือมันเป็นพลังที่รู้สึกว่าแบบ มันได้พลังกันจริงๆนะมันพลังถึงแบบโอ้โหมันต้องแบบไปอีกอะไรเงี้ยแล้วไม่สนอะไรนะผมเลยคือเชื่อมั่นตัวเองสูงมากเป็นผู้ชายที่มุทะลุแบบ เป็นใช้มุทะลุได้ไหมใช้คำว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีความหัวรั้นละกันหัวรั้นเชื่อมั่นตัวเองสูงใครจะว่าไงไม่สนใจกูทำอย่างนี้อย่างนี้นั่นหลายๆครั้งอะผมเลยบอกว่ามันเรียวเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวละครแบบโห ผู้ชายที่มีความฝันเพื่อลูกจะต้องแบบเรารักเขาจังเลยอะไรเงี้ยไม่บางทีเรารำคาญแบบเราแบบโมโหเลยซ้ำว่าทำไมตัวละครถึงพูดแบบนี้วะทำไมถึงทำอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เขาก็มีความเชื่อมั่นตัวเองไงแบบตัวเองสูงมากอะไรเงี้ยว่าแบบต้องไป way นี้จะ success อะไรเงี้ยและจะไป way นี้โดยที่ใครจะมาล้อเลียนอะไรไม่สนใจฉันจะทำเพื่อให้มันสำเร็จได้เลยสำเร็จให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกแบบ powerful อะรู้สึกแบบพลังมันสูงมากที่คุณวิลสมิธถ่ายทอดมาในฐานะของคุณริชาร์ดวิลเลียมนะครับซึ่งผมคิดว่าก็เลยเข้าใจได้ว่าทำไมถึงได้ Best Actor นะฮะคือถ้าใครไปดูผมคิดว่าหลายคนคงสัมผัสได้แบบโอ้โห ขนาดนี้เหรอมันเป็นแบบ คือมันเหมือนตาแก่หัวล้านน่ะเป็นตาแก่หัวล้านแต่ที่ตาแก่หัวล้านที่บางทีหลายๆครั้งอะก็ทำตัวไม่ดีอะทำตัวเห็นแก่ตัวด้วยนะแต่มีความทะยานสูงส่งอะ มันเป็นอะไรที่เป็นตัวละครที่แบบ ผมว่ามันกลมมากเป็นตัวละครที่มัน เฮ้ยพูดไม่ถูกอะแต่ก็เลยก็ย้ำอีกครั้งเลยเข้าใจว่าทำไมถึงได้ Best Actor มาเพราะว่าถ่ายทอดมาได้ดีจริงๆคือถ่ายทอดมาเราแบบแทบจะลืมวิลสมิธไปเลยอะมันเป็นตาแก่คนหนึ่งที่หัวรั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้คือได้จากตัวของ Best Actor ที่ได้มาผมคิดว่าเรื่องนี้ที่เข้าชิงถึง6รางวัลอะมันก็แบบองค์ประกอบอื่นก็ดีจริงๆนะครับคือภาพเป็นภาพ feel ที่ผมสัมผัสได้คือเรื่องที่ชิง Best Picture เนอะเป็นแบบ เรื่องเป็น feel ที่แบบเป็น feel ของความเป็น มันเป็นสังคมหนึ่งอะสังคมผิวดำแล้วแต่ว่าสังคมที่มันมีความรู้สึก inspiration บางอย่างแล้วมันเป็นภาพ mood tone ที่มันเต็มไปด้วยพลังบางอย่างอะไรเงี้ยมันค่อนข้างหนักอยู่อะไรเงี้ยแต่ ผมก็เลยคิดว่าก็เข้าใจได้ทำไมชิงออสการ์หลายรางวัลเลยนะครับแล้วก็เข้าใจได้ว่าถ้าหลายคนดูแล้วจะแบบอาจจะไม่อินอะไรเงี้ยอย่างผมอ่ะก็จะแบบเครื่องติดกับเรื่องนี้ก็คือผ่านไปครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนี่ยแบบกว่าจะแบบอ่ะโอเคเกิดอะไรขึ้นแล้วเราติดตามอยากจะลุ้นต่อแบบลุ้นแบบความสำเร็จของแบบพี่น้องสองคนนี้ต่อเงี้ยซึ่งความจริงนักแสดงทั้งหมดทั้งเรื่องอะก็แบบแสดงออกมาได้ดีนะแล้วก็คือแสดงถึงเส้นทางบางอย่างกว่าจะ success ระดับโลกแรกแล้วรู้สึกถึงความ pressure ความกดดันจริงๆที่ออกมาจากหนังเรื่องนี้ครับที่แบบคุณแบบพอคุณชนะระดับเขตสมมติผมพูดสมมตินะระดับเขตระดับภูมิภาคมันจะมีความกดดันและมีความพยายามมันมีอะไรบางอย่างที่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโดยที่เบื้องหลังทั้งหมดของความสำเร็จก็คือเกิดมาจากของพ่อและแม่คือคุณริชาร์ดวิลเลียมนะครับที่พยายามผลักดันลูกสาวสองคนอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ยังไงก็ลองไปหาดูกันได้นะครับกับเรื่อง King Richard ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ได้พลังพอสมควรไม่ได้บอกพลังบวกนะแต่พลังที่แบบโอ้โหมึงนี่ช่างเป็นคนที่ทะเยอทะยานสูงจริงๆนะฮะมันได้ไงจริงๆนะอ่ะนะครับนอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนออสการ์แล้วก็ลองมาดูเรื่องนี้ด้วยนะครับที่ได้ Best Actor มาไม่แน่ใจว่าสุดท้ายออสการ์จะริบรางวัลหรือเปล่าจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเลยอย่างนี้นะฮะอ่ะลองมาดูกันนะครับกับ King Richard นะครับสร้างจากเรื่องจริงของเซน่าวิลเลียมและก็เวนัสวิลเลียมนะครับในสายตาของคุณพ่อ <laughs> โอเคสวัสดีครับ